ถ้ามึงชนะกูได้แม้แต่เกมเดียว พวกมึงรอด แต่ถ้าพวกมึงแพ้กู ตาย เจกแจกไพ่ เกมแรก
คำว่าโลภอย่าเอามาใช้ในการเล่นบาคาร่าเด็ดขาดนะครับสวัสดีสายบาคาร่าออนไลน์ทุกคนนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็มาอยู่หน้าเว็บ SexyBaccarat นะครับโอเคจัดไปนะครับสายบาคาร่าออนไลน์ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมพี่แชมป์นะครับจะมาพูดถึงเรื่องนะครับแล้วก็จะมาใช้เทคนิคนะครับเกี่ยวกับการอ่านเค้าไพ่บาคาร่าสามเกลอนะครับแล้วก็เค้าไพ่บาคาร่าหลักนั่นเองนะครับผมจะอ่านควบคู่กันนะครับโอเคก็ถ้าส่วนตรงไหนนะครับตัดสินใจดีเราก็จะเลือกตัดสินใจตรงนั้นนะครับแล้วก็ ไม่จำเป็นต้องใช้สูตรบาคาร่าที่ไม่มีจริงนะครับเพราะว่าเราควรอยู่กับความจริงดีที่สุดนั่นเองนะครับนะโอเคจัดไปสายบาคาร่าออนไลน์นะครับ ตาแรกนะครับวันนี้นะครับผมมาด้วยงบสามร้อยนะครับอ่ะคุณสังเกตจากเขาไพ่บาคาร่าสามเกลอนะครับเป็นเงินเงินแดงนะครับผมอ่ะมันจะเป็นสีที่น้อยสุดเนี่ยนะครับคือสีแดงนะเดี๋ยวผมปรับชิปการเงินแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับในส่วนของตาแรกนะครับผมจะทบหมดไปเลยนะครับผมจะวางหมดไปเลยหมดก็คือหมดนะครับได้ก็คือได้นะครับเพราะว่าถ้าคุณไม่ทำแบบนี้นะครับนะ ไอ้เหี้ยมันก็มันจะถึงเป้าหมายช้านะครับเพราะฉะนั้นเราเทคนิคของผมเนี่ยนะครับเทคนิคในการเล่นบาคาร่าของผมเราจะเน้นนะครับ ในการใช้เวลาน้อยที่สุดแล้วก็สามารถทำกำไรในสิ่งที่น่าพอใจที่สุดนะครับผมโอเครอบนี้ผมเลือกสวนสีนะครับจากเขาไพ่บาคาร่าสามเกลอนะครับนั่นก็คือเขาไพ่บาคาร่าไม้ขีดนั่นเองนะครับสวนสีที่น้อยกว่านะครับแล้วก็วางไปหมดนะครับผมบอกเลยว่าตานี้ผมมั่นใจเก้าสิบอ่ะ สุดยอดนะฮะยังพูดไม่จบเลยนะฮะก็แตกซะแล้วนะครับโอเคนะครับหักค่าน้ำไปนิดหน่อยนะครับก็โอเคตาแรกมาสวยๆครับตาแรกมาสวยๆเออลิ้นพันกันนะนะเออนะครับโอเคก็ขอแดงต่อนะครับตานี้ทำไมผมถึงลงแดงต่อนะครับดูจากเขาไพ่บาคาร่าสามเกลอดีๆนะครับที่ตัวไม้ขีดนะครับเป็นสีแดงนะครับ รอบที่สองผมจะเลือกแทงบาคาร่าสวนสีนะครับแทงบาคาร่าสวนสีไปอีกหนึ่งครั้งนะครับตามจากรอบที่รอบที่หนึ่งไปเลยนะครับเพราะว่ารอบที่หนึ่งเนี่ยมันพาเราสวนสีไปแล้วนะ โอเคก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะโฟกัส นะครับไปที่เขาไพ่บาคาร่าทั้งสามเกลอนะครับแล้วก็ เอ่อโอ้โห สวยนะครับเออคิดอะไรก็ไม่ออกนะฮะเออได้อยู่ได้อยู่นะเออสติมานะครับสเต็ปเกิดนะครับแล้วก็สเต็ปเกิดนะครับคุณสามารถนะครับที่จะเอาชนะบาคาร่าได้แน่นอนนะครับนะ เออนะครับใครยังไม่มีกลุ่มนำหรือว่ายังไม่มีความรู้ไม่รู้ก็ทำให้มันรู้ซะแค่นั้นแหละนะครับทักมากล้าทักมาก็กล้าส่งเทคนิคให้นะครับเทคนิคดีๆเอาไปใช้กันแบบฟรีๆนะครับนะ เออ ต่อไปที่ฝั่งน้ำเงินต่อนะ หนึ่งพัน โอเคครับสำหรับสายบาคาร่ามือถือนะครับบาคาร่าออนไลน์แล้วก็สายคาสิโนออนไลน์นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ โอ้โห สวยนะฮะ ออกไปที่ฝั่งน้ำเงินต่อครับ โอเค โอเคนะครับ ถ้าคุณดูจากเขาไพ่บาคาร่าหลักนะครับ ก็จะมาในรูปแบบสองตัดหนึ่งแล้วก็เขาไพ่บาคาร่าทั้งสามเขาไพ่บาคาร่าหรือเขาไพ่บาคาร่าสามเกลอนะครับ ก็ สีที่น้อยนะครับ ตอนนี้คือตัวโปร่งนะครับอ่าหรือไข่ปลานั่นเอง รอบนี้ผมจะเลือกแทงบาคาร่านะครับ ตามสีนะครับที่มากกว่านะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าผมดูจากเขาไพ่บาคาร่าหลักควบคู่นะครับ มีแนวโน้มที่จะออกมาเป็นเขาไพ่บาคาร่าในรูปแบบสองต่อสองนะครับ มีโอกาสอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ รอบนี้ผมถึงเลยกล้าวางหมดนะ เอ้ยมาเก้าศูนย์สวยครับผม โอ้โห เป็นไงล่ะ เกือบนะ ถ้าหมดก็จบอะ เออ ถ้าหมดก็จบอะ ใครที่ยังไม่มีประสบการณ์นะครับ หรือยังเป็นมือใหม่อย่ามาทำตามแบบนี้เด็ดขาดนะครับ ค่อยๆเดินเงินไปนะครับ ใครที่มีประสบการณ์อยู่แล้วก็จัดต่อดีรออะไรล่ะ เออ นะครับ ตานี้นะครับ นะ ผมจะเลือกแทงบาคาร่านะครับ ตามสีที่มากกว่านะครับ นั่นก็คือตัวทึบแล้วก็ตัวขีดนะครับ แล้วก็ดูจากเขาไพ่บาคาร่าหลักนะครับ เป็นสองสองรอบนี้แดงมาต่อแน่นอนนะครับ นะ จัดไปเลยนะครับ สายบาคาร่ามือถือนะครับ บาคาร่าออนไลน์นะครับ แล้วก็คาสิโนออนไลน์นะครับ จะเต็มจัดไปแล้วก็จัดไว้นะครับ สติมาสเต็ปเกิดอย่างที่ผมบอกนะครับ ท่องเอาไว้เลยคาถานี้อ่า สวยครับผม แทงบาคาร่าตามสีที่มากสองต่อติดต่อกันแล้วนะ โอเค เดี๋ยวประมาณตานี้นะครับ ตานี้ผมพอละนะครับ ตานี้ผมจะแทงบาคาร่าเป็นตาสุดท้ายนะครับ ผมจะวางหมดเลยนะครับ เป็นไงเป็นกันครับ เป็นยังไงเป็นกันนะครับ ได้ก็ได้นะครับ เสียก็เสียให้ดูเลยมา เออ นะครับ จัดไปนะครับ สายบาคาร่ามือถือบาคาร่าออนไลน์ คาสิโนออนไลน์นะครับ แล้วก็นะครับ ฝากกด subscribe นะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปมาบ่อยๆนะครับ อุ้ยหกศูนย์เอาดิ เอาดิ เอาดิ สวยครับผม จากสามร้อยนะครับ วันนี้เราชนะมาด้วยกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ โอเค